โทรไลน์มีแจ้งเตือนพร้อมชื่อแล้วนะครับ มีเทียบ Redmi Watch 4 มาดูกันว่ามีอะไรอัปเกรดบ้างครับ มาแล้วนะครับ สมาร์ทวอทช์รุ่นล่าสุดของ Redmi นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Redmi Watch 5 นะครับ ในไทยเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ตัวนี้ศูนย์ไทยนะครับ ได้มาก็ลองใช้เลยนะครับ ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากครับ เพราะว่าปกติผมใช้ Redmi Watch 4 อยู่เหมือนกันนะครับ มาแกะกล่องกันก่อนนะครับ ในกล่องก็จะมีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ใช้แบบเดียวกับ Redmi Watch 4 นะครับ ใครมีอยู่ก็ไม่ต้องแกะใช้นะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับผม มาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ Redmi Watch 5 นะครับ ตัวเครื่องทั้งหมดจะเป็นอลูมิเนียมแบบด้านนะครับ มีสีดำกับสีเงินนะครับ สายสีดำ สายสีขาว แล้วก็สายสีม่วงนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ของผมเนี่ยเลือกเป็นสีเงินนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ยผมซื้อเป็นสีดำมานะครับ ตัวเครื่องนะครับดูแข็งแรงดีนะครับ ดูเรียบๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยมีปุ่มเม็ดมะยม 1 ปุ่มนะครับ เป็นทั้งปุ่มเมนูนะครับ ปุ่ม power นะครับ แล้วก็สามารถหมุนเป็นคำสั่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ สายเป็นแบบซิลิโคนนะครับ เป็นซิลิโคนเฉพาะนะครับ สายอ่อนนะครับ ไม่แข็งนะครับ ใส่นอนได้ปกติครับ แต่ถ้าใครอยากใช้กับสายนาฬิกาทั่วไปเนี่ย อาจจะต้องหาเคสมาใส่อีกทีนะครับ แบบ Redmi Watch 4 แบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวสักพักก็จะมีขายนะครับ หลายๆแบบนะครับ ด้านใต้เครื่องนะครับ จะมีเซ็นเซอร์การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ รุ่นนี้เซ็นเซอร์อัปเกรดเป็นแบบใหม่นะครับ ความแม่นยำในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยเพิ่มขึ้น 5.2% นะครับ แล้วก็วัดการนอนเนี่ยแม่นขึ้น 10% นะครับ รุ่นนี้มีลำโพงนะครับ แล้วก็ไมโครโฟน 2 ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถคุยรับสายโทรออกจากนาฬิกาได้เลยนะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จนะครับ เป็นแบบแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้นะครับ การกันน้ำนะครับ รุ่นนี้รองรับมาตรฐานกันน้ำที่ 5 ATM นะครับ หมายความว่าสามารถกันน้ำลึกได้ถึง 50 เมตรนะครับ ใช้ว่ายน้ำได้นะครับ ในสระนะครับ หรือว่าออกกำลังกายนอกบ้านที่ฝนตกก็ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นส่วนที่อัปเกรดที่เห็นชัดๆจากรุ่นก่อนนะครับ คือนะครับขอบจอบางลงนะครับ ในขณะที่เครื่องเนี่ยขนาดพอๆกันนะครับผม แต่ก็ได้ขนาดหน้าจอเพิ่มขึ้นเป็น 2.07 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็นแบบ AMOLED นะครับ LTPS นะครับ Refresh Rate เนี่ย 5-60 Hz นะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นแบบ 2.5D นะครับ มีส่วนโค้งสี่มุมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นแบบจอแบนนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมชอบจอแบนมากกว่านะครับ เพราะว่าซื้อหาฟิล์มกระจกง่ายดีนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ 2.5D เนี่ยก็จะดูพรีเมียมขึ้นนะครับผม ฟิล์มก็จะใช้แบบไฮโดรเจลนะครับ ส่วนความสว่างสูงสุดของรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ 1,500 nit นะครับ อัปเกรดจากรุ่นก่อนเยอะเลยนะครับ ปรับแสงแบบอัตโนมัตินะครับ ออกแดดได้สบายครับ ผมลองใช้ปั่นจักรยานกลับออกไปนอกบ้านเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยครับ แดดจัดๆนะครับ จอก็ยังสว่างอยู่นะครับ เห็นชัดอยู่นะครับ การทัชไม่มีปัญหานะครับ ลื่นไหลดีครับ อาจจะด้วยตัวนี้อัปเกรดเป็น HyperOS 2 แล้วนะครับ การใช้งานเลยไม่ค่อยมีติดขัดนะครับ ตัวหนังสืออ่านชัดเจนดีครับ ขนาดพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ส่วนหน้าปัดนะครับก็มีให้เลือกเยอะนะครับ ตามสไตล์ Redmi นะครับ ตัวหนังสือใหญ่ๆนะครับ พออัปเกรดเป็น HyperOS 2 เนี่ยดูเหมือนว่าหน้าปัดจะสวยกว่ารุ่นเก่าอยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้รูปของเรามาเป็นหน้าปัดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ สามารถเลือกได้หลายรูปนะครับแบบว่าไม่ซ้ำกันได้เลยนะครับ รุ่นนี้รองรับ AOD นะครับ เพราะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ มีเลือกหลายแบบครับ หรือจะใช้แบบ smart ก็คือว่าจะอ้างอิงจากรูปแบบจากหน้าปัดของเรานะครับ หรือว่าเลือกเป็นแบบมาตรฐานก็ได้ครับ การแจ้งเตือนรุ่นนี้นะครับ มีทั้งเสียงแล้วก็สั่นนะครับ จะเลือกทั้งสองก็ได้นะครับ หรือว่าปิดเสียงก็ได้นะครับ การสั่นเนี่ยมีให้ปรับระดับได้นะครับ สั่นค่อนข้างแรงเลยนะครับ ถึงแรงมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้มอเตอร์การสั่นแบบใหม่นะครับ ถ้าวางไว้บนโต๊ะเนี่ย เวลามีแจ้งเตือนนะครับ จะรู้สึกเลยนะครับว่าโต๊ะสั่นนะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยจะเป็นแบบใหม่นะครับ ก็คือว่าถ้ามีข้อความมานะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะแจ้งเตือนเป็นรูปแอปไอคอนก่อนนะครับ แต่ยังไม่เห็นข้อความนะครับ เราต้องพลิกขึ้นมาดูนะครับ ข้อความถึงจะโชว์นะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้คนข้างๆ เห็นข้อความนะครับสำหรับรุ่นนี้รองรับการแจ้งเตือนการโทรไลน์ด้วยนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนพร้อมรายชื่อไลน์บนมือถือของเรานะครับที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าจะคุยก็ต้องคุยผ่านมือถือเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุยผ่านนาฬิกาเนี่ยจะรองรับแค่การโทรศัพท์แบบปกตินะครับสำหรับการออกกำลังกายเนี่ยรุ่นนี้นะครับมี GPS ในตัวนะครับรวมทั้งหมด 5 เครือข่ายนะครับสามารถออกกำลังกายนอกบ้านได้นะครับ หรือว่าในบ้านก็ได้นะครับ ผมลองปั่นจักรยานนอกบ้านเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ GPS ไม่หลุดนะครับ ระยะทางเนี่ยตรงเหมือนที่ปั่นทุกๆวันนะครับ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ตามที่เรากำหนดในการออกกำลังกายได้ด้วยนะครับสำหรับการวัดสุขภาพนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ มีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็วัดได้เร็วดีครับ มีวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ วัดความเครียดนะครับ วัดการนอนนะครับ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าอัปเกรดชิปเซตใหม่นะครับ การวัดค่าต่างๆ ก็จะแม่นยำขึ้นนะครับ เราสามารถไปดูค่าต่างๆ บนแอป Mi Fitness เพิ่มเติมได้เลยนะครับ การตั้งค่าในส่วนนี้ค่อนข้างละเอียดมากๆครับ ลองดูตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ การเชื่อมต่อแอปนะครับ รุ่นนี้ยังใช้แอป Mi Fitness เหมือนเดิมนะครับ รองรับทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะครับ เปิดเครื่องนะครับก็จะมีให้เลือกภาษานะครับ เลือกภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่แอป Mi Fitness นะครับ เลือกอุปกรณ์นะครับ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่นะครับ จะมีชื่อ Redmi Watch 5 โผล่มานะครับ อย่าลืมเปิดบลูทูธด้วยนะครับผม กดเชื่อมต่อทั้งมือถือแล้วก็นาฬิกานะครับทำตามขั้นตอนนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ สำหรับการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ เข้ามาตรงเมนูนี้นะครับ เลือกการแจ้งเตือนแอปนะครับ เปิดการแจ้งเตือนแอปตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ให้เลือกการสะท้อนแจ้งเตือนโทรศัพท์นะครับ มันจะแจ้งเตือนทุกแอปตามโทรศัพท์ของเรานะครับ หรือว่าใครต้องการเลือกเป็นแอปบางอัน ก็เลือกปรับแต่งการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เลือกแอปที่จะปิดหรือเปิดการแจ้งเตือนตามที่เราต้องการได้เลยครับ ในส่วนของการฟังเพลงนะครับ ปกติเนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นแค่การเปลี่ยนเพลงนะครับ หรือว่าหยุดเพลงนะครับ ลดเสียงนะครับ ผ่านนาฬิกาของเรานะครับ แต่ Redmi Watch 5 เนี่ยจะมีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็คือว่าสามารถลงเพลงที่เป็น MP3 ได้ในเครื่องเลยนะครับ มีเนื้อที่ให้มาประมาณ 300 เมกะไบต์นะครับ ลงเพลงก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หลายเพลงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยก็ยังสามารถเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธได้เลยตรงๆนะครับ ข้อดีคือเวลาเราไปออกกำลังกายนอกบ้านนะครับ อยากฟังเพลงนะครับ ก็สามารถฟังเพลงในนาฬิกานะครับที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ฟังผ่านหูฟังบลูทูธที่เราเชื่อมต่อไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีครับสำหรับใครที่ออกกำลังกายนอกบ้านนะครับ แบบไม่ต้องพกมือถือออกไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยในส่วนของระบบ Hyper OS นะครับ ผมค่อนข้างประทับใจเรื่องแบตเตอรี่อยู่นะครับผมในการใช้งานรุ่น Redmi Watch 4 เนี่ยใช้งานเกิน 7 วันนะครับ Redmi Watch 5 เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้เพิ่มขึ้นเป็น 550 มิลลิแอมป์นะครับการใช้งานแบบทั่วไปนะครับ เช่นการแจ้งเตือนทั้งวันนะครับ ไม่ออกกำลังกายนอกบ้านแบบเปิด GPS นะครับ ออกกำลังกายในบ้านนะครับ แบตก็จะลดไปประมาณ 3-4% ต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานยังไงก็เกิน 7 วันอยู่แล้วครับ แต่ตัวนี้เคลมว่าใช้งานได้สูงสุด 24 วันนะครับผม สรุปนะครับ สิ่งที่อัปเกรดจาก Redmi Watch 4 นะครับ 1 ก็คือว่าหน้าจอเป็นแบบ 2.5D นะครับ ขอบจอบางลงนะครับทำให้จอใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ความสว่างเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ 2 ก็คือว่าอัปเกรดระบบเป็น Hyper OS 2 นะครับ ฟีเจอร์นะครับ การใช้งานไหลลื่นนะครับ เร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ 3 นะครับ ไมโครโฟนเนี่ยมีให้มา 2 ตัวนะครับทำให้คุยชัดนะครับ ไม่ต้องตะโกนมากนะครับ 4 นะครับ สามารถลงเพลงได้ในตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธได้ตรงๆ ผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ 5 แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 550 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้สูงสุด 24 วันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา smartwatch นะครับ แบตอึดๆนะครับ จอสวยนะครับ วัสดุดีนะครับ มีไมค์นะครับ มีลำโพงนะครับ ต่อหูฟังบลูทูธได้นะครับ ออกกำลังกายนอกบ้านเนี่ย ลองดูรุ่นนี้ก่อนก็ได้ครับ อัปเกรดจากรุ่นเก่าเนี่ยไปพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยดูลิงก์ที่ผมแนะนำที่ข้างล่างได้เลยนะครับ เป็นศูนย์ไทยนะครับ พร้อมประกันศูนย์นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เพราะรุ่นนี้โมเดลจีนก็มีขายเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ใครมีคำถามก่อนซื้อหรือว่ามีปัญหาการใช้งานนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบพี่ AI ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ